จ้า
5 4 3 2จับเวลาครับ
เริ่มแล้ว มาละสีละหนึ่งคะแนนนะเขาหักอ่ะ หักก็หักไปมาสีละ1 แต้มนะเว้ยเดี๋ยวครูเขาจัดอะครูมาให้คะแนน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนความหักของคนเฮาเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกฐานะ <laughs> ฐานะคนรวยมันก็หักกันได้ฐานะคนปานกลางมันก็หักกันได้ ฐานะบ่มีกระดอก <laughs> มันก็ยังหักกันได้คนเฮาให้จิตใจมันตรงกันมันก็หักกันได้เท่านั้นแหละ เอางี้ดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องออกมาเบิ่งเรื่องราวความหักของคนสองคู่ว่ามันสมหวังหรือบ่สมหวังขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในท้องเรื่องแหยงยโส
จากหัวใจดวงน้อยเฝ้าคอยหา เฝ้าดวงตามองเจ้าเศร้าเหลือหลาย อยากเคียงคู่อยู่กับเจ้าไปจนตาย ขอมอบกายให้เจ้านิรันดร
อยากได้
สวัสดี ปีใหม่
จบไปแล้วครับ คณะอยุธยานะครับจบอย่างยิ่งใหญ่นะครับมาในคอนเซ็ปต์ The Movie นะครับเพลงแหยมยโสธรนะครับใช้เวลาไปครับอยู่